ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นลาวสตาร์นะครับ ให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ อืม เลขวิ่งเลขลูกคือศูนย์กับสี่นะครับ ตัวเจาะนะครับ อ่า ตัวเจาะมี เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด และ หกศูนย์ หกสี่ หกห้า หกแปด นะครับ ตัวกัน อ่า นี่นะครับ ตัวกัน ก็มี ห้าแปด ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สี่ห้า สี่แปด นะครับ ตัวกัน <laughs> อ่า ก็เมื่อวานไม่ได้ลง <laughs> ยังไงก็ขออภัยนะครับ ที่ไม่ได้ลงให้ ก็พอดีมีแบตเตอรี่อ่อน <laughs> ก็วันนี้ก็เลยมาลงให้นะครับ <laughs> แล้วก็เอ่อถ้าไงแล้วเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับ อ่า บ่ายนี้ อืม แล้วเดี๋ยวผมจะไปต่อฮานอย อ่า แล้วก็ลาวพัฒนา ถ้าไงก็ติดตามด้วยนะครับ ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ